ประตูโดเรมอนปะเนี่ย
โอ้ย
ได้นอนยัง
ยังเลยค่ะยังเลย
มีอะไรให้สัมภาษณ์ ฉันรอเธอคนเดียว ฉันรอเธอคนเดียวเลย
ลุ้นเหมือนกันเมื่อกี้
เออ
ค่ะ
เอาใหม่ นะ อ่ะอิงฟ้าจ๋าเป็นไงบ้างไปคานมา
ก็ คือต้องบอกว่ามันเกินความฝันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเหมือนอยู่เหนือการควบคุมทุกๆอย่างเลย แต่ว่าก็ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักที่นู่นได้ร่วมงานกับ costume ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ แล้วก็ทุกๆอย่างเราก็ทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะ
เตรียมตัว เตรียมตัวเป็นยังไงบ้างพี่ฟ้าสำหรับการไปคานครั้งนี้
มีเวลาน้อยมาก แม้กระทั่งบอกว่าพรุ่งนี้จะบินวันนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่จนถึงแบบห้าทุ่มอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแผนจนวินาทีกันสุดท้ายเลยชุดต่อชุดอะไรเงี้ยค่ะก็แก้ไขสถานการณ์เรื่องชุดเรื่องหน้าผมกันไป เพราะว่าจริง ๆ ก็ต้องบอกว่าการเตรียมตัวครั้งนี้เนี่ยเรามีเวลาน้อยมากๆจริงๆ
งั้นแสดงว่าเราก็พอจะทราบ feedback หลังจากที่เราได้มาปรากฏตัวบนพรมแดงอยู่
คือหนูจะบอกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราก็เราก็ได้อ่านเนาะไม่ชอบสำหรับวันแรกคือต้องบอกว่าจริง
อ่า
ๆ วันที่หนูไปเดิน red carpet วันแรกอะ ตอนแรกอะเราไม่ได้มีชื่ออยู่ใน list คือจริงๆจะไม่ได้เดิน แต่ว่าทางแบรนด์ที่เป็นเอ่อคริสโตเฟอร์นะคะเขาขอให้เราไปเป็นนางแบบช่วยเดินชุดเขาให้
อ่า
ซึ่งก็เป็นชุดของทางฝรั่งเศส ซึ่งจะบอกว่าสไตล์บ้านเขาแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็น feel นี้ส่วนมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยโอเคให้เขาตัดสินใจช่วยกันเลือกชุด แล้วก็ใส่ชุดนั้นเดินออกไป ก็ไม่ได้เป็นชุดที่ทางเราเตรียมไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าภาพรวมเราก็รู้สึกว่าโอเค แล้วเราก็ชอบแล้วเพราะว่า คนไทยอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้แต่บ้านเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็ก็สวยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่เหลือเราก็ได้มีการเตรียมชุดกันไป มีเปลี่ยนแผนบ้าง เปลี่ยนชุดบ้างก็คือแก้ไขกันหน้างานเลยค่ะ
เออเพราะหลายคนก็บอกว่าชุดมันแบบว่าเหมือนแบบ ไม่ได้เห็นสัดส่วนจริง ๆ ของอิงฟ้ามันกลายเป็นดูแบบไอ้นี่ไปหมดเลย
อ่ามันมันไม่ฟิตมันไม่ fit in ตัวเรา
มีโอกาสได้ fitting ก็คือก่อนที่เราจะเดินเลย ก็บางอย่างก็แก้ไม่ทันใช่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องความยาวก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะให้ยาวแบบนั้น หรือว่าเราเขาเขาแก้ไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีเวลา fitting ให้เขาน้อยมากๆ ใช่ค่ะ
ชุดแรกใช่ไหม
ชุดแรกชุดแรก
เพราะหลายคนก็บอกว่าวันแรกคือเราแบกชุดเลย
โอ้ยแต่ว่าคริสโตเฟอร์เขาน่ารักมากเลยหนูอยากให้คนไทยแบบใจดีกับเขาเยอะ
เออ ไม่แต่ไม่แต่ชุดไม่สวยชุดไม่สวยแต่แค่เราไม่ได้แค่ fitting มา
ใช่ มันอาจจะเป็นไซส์ของของนางแบบที่นู่น แล้วก็เราไม่ได้มีเวลา fitting ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ในในแง่ในแง่ของการทำงานเป็นนักแสดงอะค่ะพี่ฟ้าเราไปเก็บเกี่ยวอะไรจากตรงนั้นมาบ้าง
หนูไม่รู้ว่าวันที่สิบหกอ่ะ วันสุดท้ายที่เราได้เดินนะคะ คือเราได้เดินพรมเดียวกับ อ่าแองเจลิน่า
น่าจะ
คือถ้าหนูรู้หนูจะอยู่ข้างในนานกว่านี้อะไรเงี้ย เพราะว่าพอเราเดินเข้าไปมันก็จะมีทางออกให้เดินออก แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ
ก็ไปได้
ยืนยืนอยู่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่า เขาเดิน หนูเดินก่อนเขาแค่ประมาณไม่ไม่กี่นาทีประมาณประมาณห้าถึงสิบนาทีได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เจอกับดาราฮอลลีวูดหลายๆคน ก็รู้สึกว่าแบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้ว่าเราจะแอบน้ำตาคลอไปหลายรอบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจ
อย่าง อย่างมีความรู้สึกแรกของพี่ฟ้าที่เท้าแตะพรมแดงที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
พรมในในจอมันเหมือนยาวมากอะนะคะ พอเรามองจากมุมเคนอะแต่แต่ในความเป็นจริงคือมันสั้นมากประมาณเท่านี้ไปถึงตรงนู้นเองคือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเราต้องเราต้องทำ airtime ตรงนั้นให้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ภาพหรือว่าได้บรรยากาศตรงนั้นฝากฝากคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนเหมือนตอนที่หนูเดินลงไปอะไรเงี้ยมันจะมีวันแรกอะค่ะที่เราได้เดินช่วงประมาณสี่ทุ่ม สิ่งที่เรารู้สึกว่า complete ก็คือมีมีช่างภาพประมาณ สองถึงสาม คนเรียกชื่อเราอะไรเงี้ยใช่ทั้งที่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราคือใคร ใช่ค่ะก็มีแบบประมาณ สองถึงสาม คนที่เรียกแบบว่าอิงฟ้าฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยก็ก็ก็ได้ยินค่ะ ตอนที่เดินคู่กับบอสอะนะคะ ใช่แต่ว่า
มันใจ
แต่
ใจฟู
ใจฟูหนูก็ยังหันมาบอกบอสว่าบอสเขารู้ชื่อหนูได้ไงอะไรเงี้ยอ่าอ่าก็
อุ๊ยมาไกลมากเลยนะเส้นทางอิงฟ้า
ใช่มีประมาณมีมีประมาณ สองถึงสาม คนได้ค่ะ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าต่อไม่ว่าเขาจะรู้ด้วยวิธีไหนก็ตาม แต่ว่าแค่เขาเรียกชื่อเราช่างภาพบน red carpet ที่คานอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่า complete แล้วค่ะ
อย่างคนอย่าง
แต่
ฟ้าอย่างตอนเดินวันแรกที่เดินคู่กับพี่ณวัฒน์อะมันมีเหมือนมีดราม่าก็เอาไปเล่นกันว่าแบบพี่ณวัฒน์โดนช่าง
อย่าง
โดนไล่เออมันมันยังไงลูก
ภาพไล่ออกอันนี้คืออยากให้เราอธิบายหน่อยมันคือยังไงลูก
เห็นใช่ไหม
มีค่ะ เป็นปกติค่ะ ซึ่งจริงก็แอบลุ้นกลัวบอสจะนอยอยู่แต่ว่าบอสไม่นอย พอเห็นรูปในเกตตี้ปั๊บ โอ้ยแบบพี่หล่อเนอะ
เออเขาหล่อ
ดูดีเนอะรอดกล้องนี้เนอะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่นอยเราก็ดีใจแต่ว่าอ่าเราก็เราก็อยู่ในเหตุการณ์ที่ที่อาจจะมีนักเอ่อช่างช่างกล้องบอกว่า อ่า
เรื่องมา
อ่าประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่เขานึกว่าเราจะ present ชุด
เออ
เพราะว่าหนูไปในนามของแบรนด์คริสโตเฟอร์เขาก็เลยอยากจะถ่ายชุดเต็มๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ปีหน้าจะได้เห็นไหมคะพี่ฟ้า
มีแววว่าจะได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะใช่ใช่
ว้าวการันตี
ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับ Lady B กับคุณบุญเรื่อง ว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ
จริงๆสำหรับปีนี้ที่ไปร้อยคะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่
ถ้าเรื่องความ ความมุ่งมั่นความตั้งใจก็ให้ เก้าสิบแล้วกันค่ะ แต่ถ้าเรื่องของการเตรียมตัวก็ยังให้ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราน้อยจริงๆ แล้วมันทุกอย่างมันกระทัดรัดไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างการไปเมืองคานครั้งนี้หลายคนบอกว่าอิงฟ้า engage โหดมากยอดลงรูปในไอจีทะลุหนึ่งล้านไลค์
ก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับด้วยค่ะ แล้วก็แฟนคลับที่นู่นด้วยที่แบบว่าคอยดูว่าเราจะมาลุคไหนลุคไหน แฟนคลับก็ช่วยกันดันแล้วก็ support เต็มที่ เพราะเขาก็รู้ว่า เอ่อ engage เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสื่อที่นู่นที่เขาจะเลือกลงภาพหรือว่าเขาจะเลือกลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วทีนี้มาอีกหนึ่งดราม่าตอนที่ว่าเราให้สัมภาษณ์เนาะกับทางสื่อต่างประเทศ มีคนเอาเรามาเป็นประเด็นว่าทำไมเราถึงให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยใช้ล่าม
จริงๆมีดาราไทยหลายคนที่มีโอกาสได้ไป เราเลือกที่จะไม่สับเพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ตอนแรกเขาก็ถามหนูว่าหนูอยากจะสับไหมเพราะว่าถ้าภาพที่ออกมารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีดราม่าอยู่แล้วเรื่องการที่เราไม่พูด ก็ให้เขาเราก็เขาก็ให้เราเลือกเลยว่าจะจะสับไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแค่ภาพพอ ซึ่งหนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะสับ ก็จะตอบเป็นภาษาไทย เพราะว่าเรามีล่ามไว้ทำไม เรามีล่ามก็ไว้แปลได้ ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยจะติดการว่ามองว่า เอ้ยพูดไทยไม่ได้นั่นแปลว่าแบบออกมาไม่ดี แต่จริง ๆ คือมีต่างชาติหลายคนอย่างเช่นลาติน หรือว่าในแถบที่เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ล่ามเหมือนกันหนึ่งในเจ็ดคนก็มีประมาณสองถึงสามคนที่ใช้ล่ามในการพูดภาษาสื่อกลางภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับหนูมองว่าเราผ่านดราม่าเรื่องนี้มาหลายครั้งกับการประกวดนางงามและ อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งดราม่าเล็ก ๆ ที่เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ให้ค่าอะไร เพราะเรารู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำก็โอเคแล้วค่ะ
ความรู้สึกยังไงบ้างที่แบบหลายคนยังเอาประเด็นในเรื่องภาษาเรามามามาเป็นจุดตรงเนี้ยในการที่แบบว่าจะวิพากษ์วิจารณ์เรา
คนเรามันมันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าถ้าเราทำได้ทุกอย่างเป๊ะๆๆมากๆอะไรเงี้ยมันก็คืออาจจะเก่งเกินคนแล้วอะเพราะว่าบางอย่างเราก็ถนัดด้านนี้ เราไม่ถนัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อย่าไปคิดว่าหนูอาจจะถนัดในสิ่งที่เขาไม่ถนัดก็ได้อะไรเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ในอนาคต อาจจะมีอิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่เก่งเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า เพราะว่าส่วนเวลาที่เราไปที่นู่นน่ะ เวลาเราสัมภาษณ์หรือแบบนักข่าวหรือแบบอะไรก็ตามหรือดาราด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ say sorry เขาก่อนเลยสำหรับแบบภาษาอังกฤษของเรา ซึ่งเขาจะแบบเฮ้ยไม่ต้อง worry เลย ถ้าคุณมีล่ามหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกันมาเป็นคนไทยก็จะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันไม่ cool มันไม่อะไร ก็อยากให้ลองเปิดโลกกว้างเยอะๆ แล้วก็ลองมีมุมมองใหม่ ๆ ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะหมดยุคของการบูลลี่กันแล้ว เพราะว่าจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ฟ้าเห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการ cast นักแสดงเกิดขึ้นอันนี้เราจะมีส่วนในการไปช่วย cast นักแสดงในเรื่องนี้ด้วยไหม
Lady B
Lady B หนูน่าจะเป็นการช่วย cast ออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ายังถ่ายฆาตกรรมจับไม่ได้ในวันนั้นอยู่
ไม่จบอีก
เออยังไม่จบ
ยังยังยังไม่ได้ปิดกล้องค่ะอ๋อพูดได้นะว่าเปิดไปแล้วใช่ค่ะเปิดไปแล้ว
ใช่ใช่เขาเปิดแล้วลูก
ก็ยังถ่ายวันนั้นคิวลงถ่ายไว้ตั้งเช้าจนถึงมืดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ฟ้าเองหนักใจไหมกับการมารับบท
Lady B เหรอคะ
ใช่
ที่แน่ๆคือก็ต้องมีตารางเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม นี่แหละถึงได้บอกว่า มันก็จะมีบางเรื่องที่เราต้องใช้ภาษาจริง ๆ ก็ต้องมีการฝึก แล้วก็มีการลงตารางเรียนล็อก ติวไว้ไว้ไว้สำหรับให้เราแบบ เพราะว่า Lady B คือต้องใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะชำนาญมากๆ ใช่ค่ะ ก็จะต้องมีการฝึกฝนเรื่องนี้
เพราะคุณคุณเรื่องเขาไม่ใช่คนไทยเนาะ
คือในเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีบทสนทนาที่เราจะต้องสอนจันอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่อง
ได้ชมปีนี้ไหมอิงฟ้า
เพราะฉะนั้น
ปี
อะไรนะคะ
ได้ชมปีนี้
ภายในปีนี้ไหม
ลุ้นว่าอาจจะเป็นสิ้นปีหรือว่าเป็นต้นปีหน้า แต่ในปีนี้เนี่ยจะมีให้ชมอีกหนึ่งเรื่อง
เออ
ที่ยังไม่ได้เปิดตัว
เออ
ใช่ค่ะ ในช่วงสิ้นปี คิดว่าถ้าถ้าทุกคนได้ทราบ เรื่องก็น่าจะน่าจะเซอร์ไพรส์พอๆกับ Lady B เลยค่ะ
ว้
ใช่
อันนี้ฟ้าเองได้มีการไปทำการบ้านนะเพราะว่าพี่วัดเขาบอกว่าเหมือนเขาอยากจะให้ฟ้าในออกมาในลุคนี้คือเป็นเซ็กซี่ที่แพงพยายามจะใช้
า
mood and tone ในภาพยนตร์ให้มันส่งให้มันดูเซ็กซี่แต่จะไม่ใช่แบบโป๊เปลือยเลย
ก็มีการทำการบ้านต้องเรียนค่ะ เพราะว่าผู้กับเราเคยเห็น Lady B หรือว่ามาดาอ่าคุณบุญเรื่องเนี่ยในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ชายกำกับมาแล้ว สองถึงสาม เวอร์ชันใช่ไหมคะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นผู้หญิงก็คือพี่ดรีม ซึ่งเขาจะมีความ มองความเซ็กซี่ของผู้หญิงที่มันแบบไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำการบ้าน ถึงแม้ว่าเราจะแสดงละครได้มีมีพื้นฐานการแสดงมาแล้ว แต่สุดท้ายพอไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยบท คุณบุญเรื่องก็ยังไม่ใช่บทที่ง่ายอยู่ดี ยากเหมือนกันต้องทำการบ้านค่ะ
ว่าเห็นว่าบอกว่าวันนั้นที่ถ่าย pilot ก็ใช้เวลาแค่วันเดียว
วันนั้นหนูยัง พูดตรงๆว่ายังงงๆกันอยู่เลยค่ะเพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องติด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 กันอะไรเงี้ย ก็ต้องนั่งจูนตัวเองก่อนว่าเออฉากนี้จะต้องเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำเต็มที่ในทุกๆงานค่ะ
เอ
เออขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
อายืนสวยๆขอโทษ